รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้
การกินบะหมี่นี่ต้องกินแต่เดอะมอลล์เลยนะ กินที่อื่นไม่เรียกยายๆก่อนตรงนี้รถ น้องกระทงหลายอันเลยอะ
ไปดูลอยกระทงนะครับที่เดอะมอลล์นะครับผม ครับก็เป็นจุดลอยกระทงนะครับที่ลำตะคองนะหลังเดอะมอลล์นครราชสีมานะครับผมก็บรรยากาศอย่างนี้เลยครับผม ใครสนใจนะครับ จุดนี้ก็คนเริ่มทยอยมาลอยกระทงแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูที่เวทีหน้างานนะครับกับอีทโปงลางสะออน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในนะครับ ไปดูสาวๆครับ
มาเร็ว มาคงมาถ่ายยังไม่เลิก
เดี๋ยวพาเดินไปดูด้านในต่อนะครับผม สตรอเบอรี่ ไปเราก็เดินไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับผม แล้วก็เป็นของกินนะ ของกิน ไก่
เอาแบบไม่ต้องสุกมาก
รอแป๊บนึงครับ
Just don't slow down that I
เอาละค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะได้เริ่มกิจกรรมด้านบนเวทีของเราค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่างไม่เป็นทางการกันก่อนเข้าสู่ภายในงาน The Mall โคราชนะคะลอยกระทง สองพันยี่สิบ นี้หลักๆ เมื่อกี้หลายๆ คนเห็นแล้วแหละตื่นตาตื่นใจแล้วก็ขอถ่ายภาพกันแล้วด้วย สนุกแน่นอนในค่ำคืนนี้กับธิดาอเวจี จะเป็น สองพันยี่สิบ ของเราค่ะ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่าเป็นอย่างดี สิบห้า หมายเลข เดี๋ยวมาลุ้นแล้วก็มาเชียร์สาวๆ ของเราด้วยนะคะ กับธิดาอเวจีค่ะ รางวัลวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงพอสมควรรวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาท มอบให้กับสาวประเภท สอง ที่มีความสามารถแล้วก็ความสวยงามกันด้วยเอาแบบจัดเต็มแล้วก็สนุกสนานกันยาวๆกันไป นอกจากนี้สำหรับการประกวดของเราพอโปงลางสะออนพี่อีทนะคะ จัดมาเต็มวงแน่นอน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้เจอเจอนะคะ กับกิจกรรมของเราด้านบนเวทีแล้วก็วันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาภายในงานแล้วเชิญชวนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภายในงานไว้นะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะนะคะ ซื้อหาอาหารกันได้ตอนนี้เตรียมเอาไว้เป็นร้อยร้อยบูธให้คุณคุณได้รับประทานภายในงานของเรา แล้วก็พร้อมด้วยเครื่องดื่มเย็นๆของเราค่ะ บริการเย็นๆชื่นใจกับเครื่องดื่มตาช้างของเราด้วยติดตามแล้วก็เดี๋ยวเจอเจอกันแน่นอนสำหรับกิจกรรมด้านบนเวทีของเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีกิจกรรมในด้านนอกนะคะ อยากให้ได้ร่วมสนุกกันบริเวณด้านนอกตรงติดๆกับถนนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมการปาโป่งการยิงปืน
หรือจะเอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ นี่แหละก็เอาตัวนี้นะ กระทงสวยนะ ครับครับมา ครับผมได้เลย
นี่นะคะ